ปากหวานก่อนจะซัดกันจริงๆ กาเบรียล เชซุสยกย่องแฮร์รี่เคนว่าเป็นตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในพิภพโลกันก็ค่ำคืนวันนี้แล้วนะครับผมที่อาร์เซนอลนะครับจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนคู่รักคู่แค้นอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับโดยเอมิเรตสเตเดียมในวันนี้นะครับผมจะเนืองแน่นเต็มไปด้วยแฟนๆอาร์เซนอลเต็มความจุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผมเนื่องจากแฟนๆของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกถูกแบนนะครับผมก็ไม่สามารถเข้าชมเกมแข่งขันในนัดนี้ได้นะครับโดยข่าวสารก่อนเกมในวันนี้นะครับผมกาเบรียล เชซุสนะครับแนวรุกของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับตัวเขาก็ได้ออกโรงชมแฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกว่าเป็นตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในโลกกันเลยทีเดียวนะครับผมโดยหัวหอกทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนนะครับตัวเขาทำไปแล้วถึง สามสิบแปด ประตูนะครับรวมทุกรายการให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในฤดูกาลนี้นะครับผมซึ่งดาวเตะของไอ้ปืนใหญ่อย่างกาเบรียล เชซุสเนี่ยก็ชี้ว่ารู้ถึงคุณภาพของแฮร์รี่เคนนั้นเป็นอย่างดีเอามากๆเลยพร้อมยกให้เจ้าตัวนั้นเป็นตัวจบสกอร์ที่ดีที่สุดในโลกปัจจุบันกันเลยทีเดียวเลยนะครับและต้องระวังเจ้าแฮร์รี่เคนให้ดีๆในการพบกันในรอบแปดทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยกาเบรียล เชซุสนะครับผมก็ได้กล่าวว่าเคนสามารถจบสกอร์ได้ทั้งหัวเท้าซ้ายเท้าขวาผมรู้จักชายคนนี้ตั้งแต่ผมนั้นมาถึงทวีปยุโรปนี่คือหนึ่งในคนที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยพบเจอมามันเยี่ยมมากเลยที่ได้เล่นกับนักเตะแบบนี้แน่นอนว่าเรานั้นต้องทำให้เขาเล่นไม่ออกและพยายามเอาชนะในเกมเกมนี้ให้ได้นี่เลยครับผมคือคำกล่าวนะครับของศูนย์หน้าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลอย่างกาเบรียล เชซุสนะครับผมก็มารอติดตามกันดูนะครับว่าอาร์เซนอลนั้นจะสามารถล้างแค้นที่สะสมกันมาเนิ่นนานกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกได้หรือไม่นะครับหรือว่าจะถูกเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกขยี้คาลังนะครับผมตีสองวันนี้นะครับผมก็ต้องรอติดตามดูแล้วครับผมว่าผลสกอร์นั้นจะออกมาในหน้าไหนนะครับก็ต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าช่วงนี้คือช่วงขาขึ้นของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเหลือขนานับนะครับผมส่วนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยฟอร์มก็สวนทางกันกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเลยแหละครับแต่ด้วยความเป็นศักดิ์ศรีของไอ้เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับผมอาร์เซนอลก็น่าจะมีหวั่นเกรงบ้างแหละนะครับผมแต่ว่ายุคสมัยอะไรมันเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับก็ต้องมารอติดตามกันดูแหละครับค่ำคืนวันนี้เอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตาม